สวัสดีครับ วันนี้ครูไทบ้านนอกครับจะมาพาทำสื่อนะครับ ปากนกหรรษานะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ
ครับเราก็นำกระดาษ เอ สี่ นะครับ ที่รีไซเคิลแล้วหรือเป็น เปล่าๆอยู่ก็ได้นะครับก็มาพับให้เป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกนะครับทำสอง อันนะครับก็พับครึ่งแล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้หนึ่งอันแล้วก็พับครึ่งอีกอันหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็พับมุมนะครับพับมุมให้เท่ากันตรงนี้นะครับ เพื่อว่าจะใช้กรรไกรนะครับตัดมุม ตัดมุมเล็กๆนะครับ เพื่อใช้ สายหรือ หนังยางนะครับหรือสายแมสนะครับที่ใช้แล้วมาผูก ใส่กันนะครับมาผูกติดกันนะครับอันนี้ก็ตัดทั้งสองนะครับตัดทั้งสองอันนะครับ ไม่ต้องตัดกว้างนะครับตัดพอให้ สายแมสนะครับหรือหนังยางนะครับสอดเข้าไปได้นะครับนี่ก็เอาสายแมสที่ ทิ้งแล้วนะครับก็มาสอด ใส่กันนะครับโดยหัน ด้านมุมนะครับที่เป็นแหลมๆนะครับเข้าหากันนะครับ ก็ผูกทบแรกนะครับผูกมัดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มามัด อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมัด ไม่ให้มันหลุดนะครับ มัดแน่นเลยก็ได้นะครับ นี่ข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ มามัดเหมือนกันนะครับสอดใส่ รูที่เราใช้กรรไกรตัดไปนะครับ รูเล็กๆนะครับ ไม่ทำกว้างนะครับแล้วก็มัด หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มัด ผูกแน่นเลยนะครับผูกตายเลยนะครับ สามารถที่จะเอามา สวมปากได้นะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ
ครับคลิปนี้ชื่อว่าคลิปปากนกหรรษานะครับเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนในเครื่องหมายนะครับมากกว่าน้อยกว่านะครับ อ่า ถ้าเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูไทบ้านนอกด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม